อ่า อ่า ผมนี่เลยเอา เอาไหวไหมเนี่ยเอาไหวเหรอ ครับ
หลายประเทศมารวมกันที่นี่เยอะมากครับ
ทำไมไปเปิดที่กรุงเทพบ้างอะคุณขาว เปิดที่นี่เหรอครับ
ครับเปิดที่นี่
ชื่อค่ายอะไรครับ
อ่าตอนนี้อ่าตั้งแคมป์เป็นบัวขาววิลเลจครับมีทุกระบบมีทุก
อ๋อ
ที่พักร้านอาหารร้านกาแฟที่ซ้อมมวยที่ออกกำลังกาย
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อยู่อำเภอแม่แตงครับอยู่ตอนนี้บัวขาวมาอยู่เป็นคนเชียงใหม่แล้วเจ้า
อ๋อ โอเค นี่พูดหัดพูดยัง
มา หัดพูดแล้วครับแต่ยังต้องหาคนช่วยหัดครับ
ไม่หาคนหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง แล้วต่างชาติเข้ามาเยอะเลย
มาเยอะวันนี้เราเราเรามีชาวต่างชาตินะครับส่วนหนึ่งที่ที่เขารู้ก็
โอเคครับ
เขาเขายินดีมาหมดเลยวันนี้
แล้วชอบไหมอยู่เชียงใหม่เนี่ย
ชอบชอบอากาศตอนนี้เย็นมากเลยครับ
ดีครับวันนี้ก็ดีนะอากาศดีวันนี้โอ้
อากาศดีครับตอนนี้อยากให้มีอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวรอท่านนายกมา
ครับ
ขอบคุณมากเลยโอ้ยยอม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  ขอบคุณมากนะ
ว่าเรื่องวิ่ง
สร้างพลัง